สวัสดีครับ วิไลศักดิ์ฟาร์มนะครับ วันนี้ผมได้ทำ ที่วาง เป็นชั้นวางของ ต้นกวักมรกตนะครับ เพิ่งทำเสร็จแล้วก็ นำกวักมรกตที่ผม ได้ปลูกไว้ในกระถาง ทั้งโชโคดและเป็นปลูกแบบธรรมดาเอามาตั้งยังไม่เสร็จดีนะครับแต่จะ พามาชมก่อน อันนี้กวักมรกตที่ผมปลูกโชโคดนะครับผม อันนี้ จะเป็นกระถางเล็ก อันนี้ผมปลูกเมื่อตอนที่ผมทำคลิป ตอนที่ผมปลูกนะผมก็ได้ถ่ายคลิปด้วยนะรุ่นนี้จะ ทำก่อน จะเป็นรุ่นที่ทำก่อน แต่รุ่นนี้ กระถางกลมนี้ ปลูก ไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ ก็ห่างกันจากต้นที่ปลูกก่อนรุ่นนี้ ห่างกันประมาณ1 เดือน จากต้นนี้ อันนี้อีกรุ่นหนึ่ง ก็เป็นรุ่นที่โชโคดนะครับ อันนี้ปลูกไว้ประมาณ น่าจะ5 เดือนแล้ว อันนี้ ตึงแข็งแรงดีครับผม เป็นโชโคด นี่ ต้นตึง ไม่โยกไม่คลอน นี่ กวักมรกตที่เป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ที่ปลูกแต่โขดจะไม่เท่ากันบางต้น โขด เล็กบางต้นโขดใหญ่ แต่ถ้าเป็นรุ่นด้านหลังจะปลูกแบบธรรมดาครับ ไม่ได้โชว์โขด เขาจะปลูกแบบธรรมดามาตั้งแต่เล็กๆแต่รุ่นที่โชว์โขดนี้จะเป็นปลูก แกะออกจากกระถางเล็กอีกทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู รุ่นที่ปลูก นี่ เป็นรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่อยู่ในกระถาง4 นิ้ว ต้นแบบนี้อันนี้ กระถางเบี้ยวเลยนะครับเนี่ยอันนี้หัวเขาจะแน่นกระถางทำให้กระถางเบี้ยว แล้วก็จะแกะออกจาก กระถางเล็กเอาไปใส่กระถาง ใหญ่ แล้วก็โชว์โขด ผมก็จะ ปลูก เรื่อยๆนะครับ ทีนี้ โซนนี้ผมจะทำให้เฉพาะต้นกวักมรกต ก็จะ ปลูกแบบโชโคดเพิ่มอีก แต่ตอนนี้เพิ่งทำร้านเสร็จเลยยังไม่ได้ปลูก ไว้อีกสัก ให้จัดเข้าที่เข้าทางแล้วก็จะปลูกเพิ่มอีกผมชอบความสวยงามของโขดของเขานะครับผม ทั้งหมดที่เห็นนี่เป็นกวักมรกตสีเขียวทั้งนั้นครับผม และจะมีอยู่2กระถางที่เป็น กวักมรกตดำนะครับต้นนี้ที่ผมได้มา กระถางเล็กๆจะมียอดอยู่ประมาณ4ใบ5ใบเท่าที่เราเห็นยอดเก่าเขา ทีนี้ก็ปลูกมาน่าจะประมาณปีหนึ่งแล้ว ได้มีอยู่2กระถาง กวักมรกตดำ อันนี้ หน่อเขาจะแทงขึ้นใหม่ๆอ่ะตอนใหม่ๆจะเป็นสีเขียวก่อนนะครับจะเป็นสีเขียวก่อนแบบเนี้ย แล้วก็จะค่อยดำแบบนี้ อันนี้ ใบแก่เขาก็จะดำใบที่เขาแตกออกมาใหม่ ก็จะเป็นสีเขียว และสำหรับวันนี้ผมก็จะมา ขยายพันธุ์เจ้ากวักมรกตดำนี้แหละครับผม มีอยู่2ต้น พอดี ใบแบบเนี้ยใบแก่เขามีพอสมควรอยู่ ผมก็จะ ชำเฉพาะ ใบที่เป็นด้านล่างสุด ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะชำเอาใบเขาชำนะครับ กวักมรกตจะเป็นพืชที่ใช้ใบ เพื่อขยายพันธุ์ ที่เห็นกวักมรกตเขียวที่ผมได้ปลูกไว้เยอะๆแบบนี้ผมก็ได้ ขยายพันธุ์ด้วยการ ชำใบทั้งนั้นครับผม และอุปกรณ์ที่ผมเตรียมมาก็มี ปูนเคี้ยวหมากนะครับเนี่ยอันนี้ปูนแดง ปูนไว้สำหรับกินหมาก แล้วก็ คัตเตอร์ วิธีการ ขั้นแรกผมก็จะตัด กิ่งก่อนนะครับ ก็จะตัดเฉียงๆแบบนี้นะครับ ไหนดู รอยที่ผมตัด อ๋อจะอยู่ นี่รอยที่ผมตัด นี่ผมก็จะ เอาปูน แดงทานะครับ เอาปูนแดงทาแผลนะครับ กันเน่ากันเชื้อรานะ ก็จะทาแบบนี้นะครับ กิ่งที่เราตัดออกมาเราก็ทาเหมือนกัน ก่อนที่เราจะเอาไปชำขยายพันธุ์ แล้วก็ทาแล้วปล่อยให้เขาแห้งสักพักหนึ่ง ที่ตัดมาได้ทั้งหมดก็จะ ประมาณนี้นะครับ ผมจะ อันนี้ถือเป็นการครั้งแรกนะครับที่ชำ กวักมรกตดำ ผมจะชำ เท่านี้ก่อนนะครับ แล้ว ค่อยชำเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับดูก่อน กวักมรกตดำจะราคาแพงกว่ากวักมรกตเขียว ก็เลย ระมัดระวังหน่อย ทีนี้ ผมก็จะตัด ประมาณนี้นะครับ ตัดใบ นี่ ให้ก้านเขาติด มาแบบนี้ ตัวนี้ก็จะมี นิด ติดแค่นี้ แล้วก็ เอาปูนแดงทาแผลนะครับ ทา ทั้งสองแผลนะครับแผลบนแผลล่าง ได้ทั้งหมด20ใบ20กว่าใบนะครับผม ทีนี้ทาปูนเสร็จเรียบร้อยแล้วทิ้งไว้ประมาณ15นาทีให้ปูนแห้งนะครับ เดี๋ยวทีนี้ไปเตรียม กระถางที่จะมาปักชำใบนะครับ อันนี้สำหรับกระถางที่เตรียมมานะครับ กระถาง2นิ้วครึ่งนะครับ กระถางขนาด2นิ้วครึ่งนะครับ ใส่ขุยมะพร้าว ขุยมะพร้าวละเอียด แช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ 2-3 คืนแล้วนะครับ นี่ จะมาไว้ชำกวักมรกตดำ สำหรับถาดวางผมจะใช้ถาดที่ไม่มีรูนะครับถาดทึบ แล้วก็เติมน้ำลงไปในถาดประมาณครึ่งข้อมือนะครับผม เติมไปนิดหน่อย ไม่เติมหลายนะครับ เมื่อ ปูนที่เราทาที่ใบกวักมรกตแห้งแล้วก็ ลงมือ ชำเลย อันนี้คือไม้นำนะครับนี่ไม้นำ ผมได้ กิ่งของ ว่านงาช้าง เหมาะมือพอดีเลย ผมจะเอาลงไปใน ขุยมะพร้าวหรือลงในกระถางประมาณเท่านี้นะครับ ประมาณ1 เซน เนี่ย ไม้นำดีมากครับไม้นำ นี่ก็ประมาณนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ ชำใบกวักมรกตดำ 40 กระถางนะครับ สำหรับตอนแรกว่าจะเอาแค่ 20 กระถาง แต่ทีนี้ ตัดใบมาเกินก็เลยตัดเพิ่มอีกให้ครบ 40 กระถาง สำหรับ ถาดของผมที่ผมใส่จะมีน้ำเล็กน้อยนะครับ จะมีน้ำเล็กน้อย ทีนี้ผม เอาใบปักชำแล้วทีนี้ผมก็จะ ฉีดน้ำอีกครั้งนะครับ ฟอกกี้ฉีด แล้วก็นำไปวางไว้ในที่ร่มนะครับ ทีนี้ผมก็จะไม่ฉีดอีกเลยนะครับ สักประมาณ 2 อาทิตย์ ผมก็จะดูอีกที ผมจะมาดูอีกที เดี๋ยวถ้า มีรากออก กี่วันมีรากออกนะผมจะ ทำคลิปให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับ ฉีดให้โชคเลย ทีนี้ก็จะไม่ฉีดแล้ว จนกว่าจะออกราก ฉีดน้ำเสร็จน้ำก็จะเพิ่มเข้าไปข้างใน กระบะอีกนะครับเนี่ยประมาณนี้แหละที่ผม เอาน้ำเติมไว้ข้างใน กระบะแล้วทีนี้ผมก็จะ จำวันที่เอาไว้ วันนี้วันที่ 4 เดือน 8 64 นะครับผม ที่ที่ผมนำ มาไว้ก็อยู่ที่ใต้ถุนของบ้านสวนนะครับเนี่ยที่ผมได้ ปักชำ ต้นไม้แล้วผมก็มาตั้งไว้ในนี้ พอติดรากแล้วผมก็จะเอาออกไป รับแดดก็ กวักมรกตก็เหมือนกันนะครับผมก็จะมาตั้งไว้ในนี้ แล้วเมื่อใดที่รากเขา งอกผมจะถ่ายคลิปให้ดูอีก ในวันที่รากเขางอกครับผมสำหรับวันนี้ก็ รอดู นะครับก็ขอจบคลิปแค่นี้ รอดูว่าเมื่อไหร่ ใช้เวลากี่วันรากเขาถึงจะออก สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ